มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุดอาลัย คาราบาวแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียหนึ่งในสมาชิกของวงค่ะ วงดนตรีเพื่อชีวิตคาราบาว แจ้งข่าวเศร้าผ่านทาง Facebook เมื่อเวลา 18:31 นาทีการเสียชีวิตของโกคาราบาว มือกลองประจำวง โดยระบุว่าขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณชวลิตฉลองพงศ์หรือโกคาราบาว ขอให้พี่โกเดินทางสู่ภพภูมิที่ดีครับ ด้วยรักและอาลัย คาราบาว Official สำหรับโกคาราบาว หรือว่าชวลิตฉลองพงศ์นับเป็นมือกลองประจำอีกคนที่เสียชีวิตหลังจากก่อนหน้านี้นะคะ วงคาราบาวเองสูญเสียมือกลองประจำวงไปแล้วอีกคนคือ เป้าคาราบาว หรือว่าจ่าเอกอำนาจลูกจันทร์เสียชีวิตเมื่อปี 2560 ค่ะ สุดอาลัย คาราบาวแจ้งข่าวเศร้าสูญเสียหนึ่งในสมาชิกของวง ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ